One piece bounty rush。
เอาแล้วผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi RedCard นะผมก็มาอยู่กับตัวละครไคโดโลกันบ้างนะผมเป็นตัวละครที่เพิ่งถูก buff มาแบบสดๆร้อนๆนะผมแล้วก็ทำออกมาได้ดีแบบโคตรๆเลยนะผมคือเก่งมากๆเลยนะผมใน meta ปัจจุบันนะผมติดอยู่ข้อเสียคือนิดเดียวเลยนะผมก็คือว่าตัวละครมัน move ธงยากนั่นเองนะผมจากธง A จะไปธง B อย่างเงี้ยอาจจะลำบากนิดนึงนะผมแล้วก็ตัวละครมันเนี่ยเบาหวิวเลยนะผมเบาหวิวในที่นี้เนี่ยหมายความว่าไงนะผมก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราโดนโจมตีจากศัตรูแบบตีธรรมดาสามฮิตอย่างเงี้ยตัวละครเรามีโอกาสที่จะลอยหลุดออกจากธงไปเลยนะผมแล้วเขาก็จะสามารถดึงธงได้นั่นเองนะฮะในจุดจุดนี้นะผมก็ยังเป็นจุดอ่อนของไคโดอยู่ดีนะผมไม่ว่าจะเป็นเจอตัวละครอย่างเมาโก้นะผมหรือตัวละครอย่างยามาโตะเองก็ตามนะผมถ้าเกิดว่าเรา dodge ได้ไม่ดีพอ ตัวละครเราอาจจะสไลด์ออกไปนอกธงนะผมแล้วก็โดนเขาดึงธงได้อย่างง่ายดายนะผมเราไม่สามารถที่จะเอาตัวละครเหล่านี้ออกนอกธงได้หลังจากที่เขาจับธงไปแล้วนะผมยกตัวอย่างอย่างง่ายๆแล้วผมก็คือตัวยามาโตะวิ่งนั่นเองนะผมถ้าเกิดว่าเขาจับธงได้เนี่ยเราคือต้องวิ่งกลับไปธงอื่นทันทีเท่านั้นเลยนะผมเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะผมไม่สามารถที่จะทำให้เขาหลุดออกจากธงได้แล้วนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าตัวละครนี้ถูกปรับอะไรมาบ้างนะผมโดยเริ่มจาก skill ก่อนเลยนะฮะโดย skill ที่หนึ่งนะผม Burst Blade นั่นเองนะผมหรือว่าโบโลเบสนั่นเองนะฮะถูกปรับมาให้ดีขึ้นมากๆนะผมถือว่าเป็น skill key ของตัวละครตัวนี้ไปแล้วนะผมระหว่างที่เรากดชาร์จเนี่ยมันจะมีฮิตพิเศษเพิ่มเข้ามาจากเดิมนะผมปกติจะไม่มีนะฮะคือจะมีพายุอยู่รอบใต้เท้าของไคโดนะผมและพายุตัวนี้จะทำหน้าที่ในการดันศัตรูออกไปได้ด้วยนะผมไม่ว่าศัตรูจะพยายามจะเข้ามายังไงผมจะวิ่งจะใช้ skill วิ่งเข้ามาเนี่ยมันจะดันออกไปหมดทุกกรณีเลยนะผมแล้วก็สร้าง damage ด้วยนะผมถึง สิบ ฮิตเลยนะผมแล้วหลังจากที่พ่น damage ออกไปเนี่ยก็จะมี damage เหมือนเดิมก็คือ ห้า ฮิตเหมือนเดิมเลยนะผมก็คือถูกปรับมาให้ดีขึ้นมากๆเลยนะผมหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะผมมีการเพิ่ม Attack ด้วยนะฮะเป็น skill แบบว่าใช้ในการหากินเลยก็ว่าได้นะผมส่วนทางด้านของ skill ที่สองนะผมทำให้ cooldown มันไวขึ้นนะผมมี damage แรงขึ้นนะผมต่อสายวิ่งด้วยนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมเพราะฉะนั้นตัวละครสายวิ่งที่ดึงธงเหนียวๆเนี่ยถ้าเห็นไฟลงมาเนี่ยอย่าประมาทไปรับ damage เด็ดขาดนะผมผมบอกเลยว่ามันแรงโคตรๆนะผมยิ่งถ้าเกิดว่าตัวละครไคโดตัวนั้นๆนะผมใส่ Attack มาด้วยนะผมบอกเลยว่าเจ็บแน่ๆเผลอๆตายคาธงได้เลยนะผมเพราะฉะนั้น dodge ดีกว่านะผมอย่ารับ damage ตรงๆนะฮะคือมันทำมันได้ดีมากแล้วก็ปรับให้แอนิเมชันไวขึ้นด้วยนะครับผม ส่วนทางด้านของ trait ของตัวละครตัวนี้นะผมเติมเกจธงมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมอันนี้คือเหมือนเดิมนะผมระหว่างที่เราใช้ skill หนึ่งนะผมมีการกันชะงักกันล้มกัน knockback แล้วผมแล้วก็มีการฟื้นฟูเลือดที่โดน damage เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะฮะหมายความว่าถ้าเกิดโดน damage จากโรเจอร์วิ่งดำนะผมระหว่างที่เราใช้ skill หนึ่งนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะฟื้นฟูกลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ที่โรเจอร์ทำต่อเรานะผมแล้วมันจะมี trait อื่นๆทำให้ damage ของตรงเนี้ยมันไม่เข้าด้วยซ้ำนะผมคือโดน damage เปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยแทบจะไม่เข้าเลยนะครับผมหมายความว่าตีฟรีเลยนะผมส่วนต่อมานะผมสามารถเติมเกจโดยไม่สนคนยืนได้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะแล้วก็มีการตายเด้งเลือดมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับผมอันต่อมานะผมถ้าเราโจมตีที่สามนะผมของการโจมตีปกติธรรมดานะผมจะมี knockback แล้วนะผมอันนี้คือดีโคตรๆเลยนะผมมี knockback จากการโจมตีปกติธรรมดาแล้วนะผมทำให้สามารถกันตัวละครหลายๆตัวที่แบบว่าเหนียวเหนียวธงแล้วแต่ว่าไม่กัน knockback เนี่ยได้หมดเลยนะฮะส่วนทางด้านของ trait ที่หนึ่งนะผมทุกๆการเติมเกจ สิบเปอร์เซ็นต์นะผมในธงตัวเองนะผมเราจะมีการเก็บ stack attack สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ defense สิบเปอร์เซ็นต์นะผมหมายความว่าเราเติมแค่ธงเดียวคือได้ทั้ง attack ทั้ง defense เต็มแล้วนะผมพร้อมรบได้เลยนะฮะแต่อย่างน้อยต้องได้เติมสักหนึ่งธงนะผมไม่งั้นตัวละครเราจะ damage ไม่แรงกับ defense ไม่มากพอนั่นเองนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธงตัวเองนะผมจะมี damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมพร้อมกับการสถานะจากศัตรูได้ด้วยนะผมอันนี้การสถานะอย่างเดียวนะผมจะไม่ได้ลบสถานะจากศัตรูนะผมถ้าเกิดว่าเราไปติดตัดเลือดมาจากนอกธงนะผมเดินเข้ามาในธงเนี่ยมันไม่ล้างให้นะผมส่วนต่อมานะผมถ้าเกิดว่าถูกโจมตีโดยศัตรูนะผมลด cooldown skill หนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์นะผมพร้อมกับเด้งเลือดขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ทุกกรณีนะผมส่วน trait ที่สองนะผมถ้าเราล้มนะผมเราจะได้รับการกันชะงักเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะผมสามารถตีสวนใครก็ได้นะฮะส่วนถัดมานะผมถ้าเราทำ knockback ศัตรูได้นะผมจะมีการลบ stat attack ศัตรูลงออกด้วยนะผมพร้อมกับเด้งเลือดขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผมอันนี้คืออันเก่านะผมแต่ว่าหลังจากที่ buff มาเนี่ย trait นี้เนี่ยดีมากๆเลยนะผมเพราะปกติแล้วการ knockback ของเราเนี่ยจะต้องพึ่งพาจาก skill นะผมทั้งสอง skill เลยนะฮะแต่ตอนนี้เราสามารถใช้การโจมตีปกติธรรมดาในการ knockback ศัตรูได้แล้วนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ตีที่สามให้โดนศัตรูเนี่ยศัตรู buff attack หายเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่าง Shanks เขียวหรือโรเจอร์เขียวเองก็ตามนะผมสามารถลบ buff เอ ที เค ได้เลยนะผมเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะฮะส่วนถัดมานะผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ในธงทีมตัวเองนะผมที่เกจมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมจะมีลด damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมพร้อมกันชะงักแล้วก็กันซัดปิวด้วยนะฮะอันนี้คือโคตรจะดีนะผมปกติตัวละครไคโดจะไม่มีลด damage แม้แต่นิดเดียวนะผมแต่ตอนนี้มีแล้วนะผมถ้าเกจมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำให้ตัวละครตัวนี้ถึกแบบโคตรๆเลยนะฮะ ส่วนสุดท้ายผม boost trait นั่นเองนะผมถ้ารับ damage มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ max เลือดนะผมจะฟื้นฟูเลือดขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมโดยภาพรวมของตัวละครตัวนี้นะผมหลังจากที่ปรับมาบอกได้เลยว่าเก่งมากๆเลยนะผมรับมือกับตัวละครสายวิ่งได้ดีมากๆหลายตัวนะผมถ้าเกิดตราบใดที่ขามันยังอยู่ในธงนะฮะแต่ถ้าเราโดนโจมตีจนออกนอกธงแล้วบางตัวน่ะมันสามารถดึงธงน้นเหนียวธงจากตัวละครเราได้อย่างเช่นตัวละครยามาโตะวิ่งที่เพิ่งถูก buff มานะผมหรือว่าตัวละครอย่างรุจิเองนะผมตัวละครเราเนี่ยไม่มีพวกสถานะเนี่ยไปหยุดตัวละครเหล่านี้นะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเหล่านี้เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะกันธงจากเขาได้ถ้าเราตัวละครสไลด์ออกไปนอกธงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ระวังจุดนี้ให้ดีนะผมพยายามประคองตัวเองให้อยู่ในธงนะผมเออแล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยนะผมก็คือเมาโก้นั่นเองนะผมตัวละครเมาโก้ก็อันตรายสำหรับเราเช่นกันนะผมเพราะว่าแอนิเมชันของเมาโก้เนี่ยมันสามารถในการ ผลักเราออกนอกธงได้ไม่ว่าจากจากการโจมตีปกติธรรมดานะผมหรือว่าจาก skill เองก็ตามนะผมอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนหลักๆของไคโดเลยนะผมนอกจากนั้นนะผมตัวละครสายวิ่งที่เราต้องกลัวพวกนี้แล้วนะผมต้องบังคับหรือ control ตัวเองให้ดีให้พยายามอยู่ในธงให้ได้นะฮะก็จะมีตัวละครสายหมัดที่เราอาจจะต้องระวังให้ดีด้วยนะผมเป็นใครเป็นไม่ได้นะผมนอกจากจาบ้าเลยนะผมเขายังเตะเราแรงมากๆอยู่นะผมพยายามต้องใช้ skill ในการหลบ damage ให้ดีนะครับผมไม่งั้นเราอาจจะแตกได้ระหว่างที่กลายร่างเป็นมังกรด้วยซ้ำนะผมหรือว่าตัวละครอย่างโรเจอร์หมัดเขียวเองก็ตามนะผมต่อให้เราจะลบ buff attack เขาได้ก็ตามนะฮะแต่เขาสามารถจะไปเก็บ buff attack จากคนอื่นก่อน แล้วค่อยมาเล่นกับเราก็ได้เช่นกันนะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังจุดนี้ให้ดีๆนะครับผมเราอาจจะตัวแตกได้เลยนะผมถ้าเจอตัวละครหมัดเขียวทั้งสองตัวนี้นะฮะส่วนทางด้านของเส้นเหรียญนะผมผมจะใช้เป็นสามไคโดเหมือนเดิมเลยนะผมแต่ว่ารอบนี้นะผมผมจะเน้น attack ให้สุดเลยนะผมก็คือ attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผม เอช พี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะผมส่วนที่เหลือจะเป็น defense นะฮะก็ defense เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นมากนะผมเพราะว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวที่ตีไม่สน defense ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วตอนนี้ผมต้องย้ำก่อนเลยนะผมว่าไคโดตอนนี้ต้องใส่ attack นะผมยิ่งใส่ attack เยอะยิ่งดีนะผมเพราะว่ามันจัดการสายวิ่งได้ดีมากๆนะผมเราอาจจะเอาเขาออกจากธงไม่ได้หรอกผมแต่เราทำให้เขาตายคาธงได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ attack เข้าไปด้วยนะผมถ้าใครจะเล่นนะฮะส่วนทางด้านของ support นะผมก็จะใช้เป็นโซออนห้า tag ก็ได้นะผม sup อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะผมส่วน tag ที่ได้นะฮะก็จะเป็น attacker หมวกฟางโซออนนิวโวนะผมแล้วก็จะมีฟิชแมนด้วยนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใน gameplay เลยแล้วกันนะผมว่าตัวละครไคโดโร่เนี่ยหลังถูกปรับมาเนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหนใน meta ปัจจุบันนะผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ โอเคผมมาอยู่เกมแรกนะผมกับตัวละครไคโดโร่นะผมกับด่านแชนโดล่านะผมแล้วก็มากับทีมงานคุณภาพนะผมเพราะฉะนั้นนะเรื่องธงเนี่ยไว้ใจได้เลยนะผมเดี๋ยวเพื่อนเราเอาธงให้ได้แน่นอนนะฮะเรามีหน้าที่เดียวเลยนะผมก็คือการกันธงให้อยู่เท่านั้นเลยนะฮะเหมือนว่าจะมีคนในธงกลางได้แล้วก็ปล่อยไฟไปก่อนเลยครับผมเปิดได้ท่าไฟนะผมเอาธงสองยังไม่มีเอาคุณล็อกมาเอาให้แล้วนะผมคุณล็อกเล่นเมาโก้นะผมตานี้นะฮะเนี่ยเติมเกจแป๊บเดียวคือ stat เต็มแล้วนะผมสามารถบวกได้เลยนะฮะข้อดีของการ buff มาครั้งนี้คือไม่ต้องมานั่งเติมเกจแต่ว่าให้เสียเวลานะผมเราพร้อมที่จะเข้า fight นะผมเริ่มมาก็โบโลเบรสไปก่อนนะผมโดนใครไม่รู้แหละเออต้องเจ็บแล้วแหละเฮ้ย Shanks ขอตีหน่อยเอาแตกเลยนะผมเฉยเลยนะฮะโอ้ยโซโลมาจากไหนไม่รู้เลยนะผมโอเคจะเล่นใช่ไหมไอชุดเขียวไอชุดเขียวมันเปลี่ยนสีโอเคเราดอยมาก่อนครับผมแล้วก็ปล่อยไฟครับผมลูกบอลเพลิงนี่ไงเอายังไม่ตายอุ้ยตีเข้ามาไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่มาเลยมาใครจะอยู่ใครจะไปให้มันรู้กันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุตะอุตะอุตะไปนู่นแล้วครับผมต้องมีคนกันให้ครับผมไม่เป็นไรอุ้ยแปลงร่างไม่ได้ไอ้นี่มันหยุดการแปลงร่างของเราได้ยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆไคโดไอชุดเขียวเดี๋ยวปล่อยไฟอีกสักรอบแล้วกันมาบุ้มบอมบุ้มบอมเออมันต้องมีคนโดนแหละครับผมแล้วก็ แปลงร่างมังกร เอ้าแตก Shanks โดนพายุเข้านะผมแหลงอยู่โบโลเบสไปโอ้ยไอ้นี่มัน dodge ได้ไอ้นี่มันช่ำเกินนี่ไงทุบไปเลยผมแหกไปนะฮะโอเคได้อยู่เดี๋ยวธงนั้นคุณปากำลังดึงธงอยู่แต่ว่าหินดันมาก่อนโอ้โหเราต้องไปช่วยแล้วครับผมตีหินให้ครับผมผมตีหินให้เลยฮะเออแล้วก็แปลงร่างพ่นไฟไปก่อนนะผมนี่ใหญ่กันธงที่เหลือครับผมเอาหนวดขาวจะมาวัดกันใช่ไหมว่าใครคือสี่จักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดระหว่างชายที่แข็งแกร่งที่สุดกับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดมาดิมาเลยมาอุ้ยอุ้ยแรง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 มันตีไม่สนเด็ดไงไม่เป็นไรยังอยู่แต่เขาโดนตัดเลือดแบบนี้ชิวเลยแตกไปครับผมหนวดขาวฮะไม่รอดหรอกครับผมปล่อย fireball ไปก่อนเลยผมเหมือนโดนดึงธงอยู่นะผมนี่ไงหายไปอีกหนึ่งนะผม Shanks กำลังจับธงบอกแล้วว่าอย่ามั่นใจในลด damage มากเกินไปนะผมไม่งั้นจะตายเอานะผม skill สองไคโดเนี่ยมันแรงจัดนะเอา Shanks มาอีกตัวมาเลยผมอุ้ย เพื่อนเราโดนทำร้ายเพื่อนเราอย่างนั้นเหรอโบโลเบสต้องไปก่อนนะผมไม่รู้อะโดนหรือเปล่าครับผมไม่โดนก็ไม่เป็นไรเราฟาดงวงฟาดงาอยู่ตรงนี้เฮ้ยใจเย็น Shanks เอามันจับธงแบบนี้ปล่อย fireball แน่นอนฮะไม่หลบตายแล้วบอกก่อนเราติด boost ด้วยบัมเอาตายจริงๆไงบอกแล้วว่าอย่ามั่นใจในลด damage มากไปเอ้ยลูกสาวเมื่อกี้พ่อไปแล้วลูกสาวลายต่อไปโบโลเบสเข้าไปเอาหายเลยครับผมแล้วเราก็โซนธงนี้ไว้เลยฮะเอ้ยมีคนมาชาร์จอะไรตรงนี้เนี่ยปะโถเอ้ยชาร์จต่อหน้าเลยเว้ยบ้าเอ้ยเราไม่ออกจากธงหรอกอย่ามาโตะอย่าหวังว่าจะได้ธงอย่าหวังว่าจะได้ธงผมไม่ออกง่ายๆหรอกผมไม่ยอมออกหรอกครับปล่อยลูกบอลเพลิงไปอีกรอบหนึ่งครับบัมต้องมีคนแตกต้องมีคนแตกเอาโหฆ่าไปสิบตัวเลยครับผมสำหรับตานี้นะผมแต้มหมื่นสองเลยนะฮะตานี้อย่างเอานะผมตัวละครไคโดก็จบไปที่แล้วสำหรับเกมแรกนะครับผม
時代が少し動いてるかもな。
โอเคครับผมมาอยู่เกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านเรือซันนี่นะฮะกับทีมงานคุณภาพเหมือนเคยนะผมเราดึงธงแรกไปก่อนเลยแล้วกันนะผมแล้วก็เติมเกจนะผมเราต้องการ stack attack แล้วก็ defense นะผมจากการเติมเกจขอแค่ธงเดียวพอครับผมแปลงร่างมังกรรอเลยฮะระหว่างเติมเกจก็ขอช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกันเอามันฉีกไปทางนู่นไงไปคนละด้านเลยครับผมปล่อยเพลิงบรรลัยกันไปก่อนนะผมข้างบนทันไหมไม่รู้อ่ะไม่น่าทันนะผมเพราะเขาเป็นยามาโตะนั่นเองนะผมไม่เป็นไรทำไม่ได้กันต่อเลือดไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหามุมก่อนนะผมจะเดินโยกธงค่อนข้างลำบากนิดนึงนะผมตัวละครเราเดินช้าจัดๆนะผมต้องหามุมที่ปลอดภัยนะอ่ะโอเคน่าจะไม่มีใครสนใจเราแล้วผมเราก็เดินโยกไปธงบีเลยแล้วกันนะผมไปช่วยเพื่อนเติมเกจก่อนนะฮะแต่ว่าตรงนั้นเป็นคุณล็อกหรือเปล่ากำลังนัวกันจะสองยามาโตะเลยว่ะชิบหายแล้วเราต้องช่วยไว้นะเดี๋ยวรอคุณล็อกเขาออกมาก่อนแล้วกันนะผมผมรอพ่นไฟให้นะเอาบินมาแล้วฮะบินมาแล้วฮะเราเตรียมตัวเลยแปลงร่างมังกรแล้วก็โบโล เบสเอาล้มไปก่อนแล้วโอ้โหไม่ทันไงโดยคุณล็อกเขาชนล้มไปก่อนแล้วก็แปลงร่างปล่อยไฟบะไลกันมาก่อนนะผมบึ้มบัมบึ้มบัมแต่ว่าไอ้ยามาโตะตัวนี้มันยังคงอยู่เวรกรรมมันไม่ออกมันไม่ยอมออกจากธงเหมือนกันเออเดี๋ยวเรารอเอา skill หนึ่งดันออกไปครับผมเขาจะดื้ออยู่หรือเปล่าเอ้ยคุณปายส่งหินมาสวยครับผมแต่ทำไมมันไม่กระเด็นวะนะมันควรจะต้องไหลดิเอ้ยชิบหายละชิบหายแล้วติดไฟออกไปออกไปดิโอ้โหไม่ออกชิบหายละอย่าอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นเย็นแปลงร่างมังกรปล่อยเพลิงมาไล่กันเลยก่อนนะผมบัมเอ้า แตกไปนะผมแต่เป็นโรเจอร์แตกนะผมแล้วก็แนปปี้มาช่วยฆ่ายามาโตะให้นะฮะก็ถือว่าโอเคอยู่โอ้โหลำบากเกือบตายมาดิมามาสองจักรพรรดิลุมกระทืบเด็กน้อยตาดำๆโอ้ยตายจริงๆโอ้โหลุมกระทืบขนาดนี้ก็ต้องแตกแล้วแหละโอเคให้คุณปายไปเล่นแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมรอซ้อนนะฮะ combo ปล่อยหินปล่อยหินเสร็จปุ๊บปล่อยลูกไฟต่อได้ไหมเอาดึงได้ห้าธงแบบนี้มีหินแล้วก็ต้องมีไฟสินะปล่อยเพลิงมาอะไรกันไปอีกรอบหนึ่งบัมบัมบัมโอ้โหสะใจจัดๆนะผมมีทั้งหินมีทั้งไฟอะไรครับเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโรเจอร์โดนขัดไปดิเข้าไม่ได้ไม่ให้เข้าไงโบโลเบสยัดหน้าไปผมหายไปเลยนะผมโรเจอร์ก็โรเจอร์เถอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวธงนั้นโอ้ธงบีว่ะผมน่าจะไปไม่ทันนะฮะโหเป็นยามาโตะด้วยต่อให้ไปก็ไร้ความหมายเพราะว่าผมไม่สามารถเอาเขาออกจากธงได้แล้วนะผมปล่อยไฟไปก่อนแล้วกันนะผมอย่างน้อยก็ตัดเลือดก่อนแล้วกันฮะให้เลือดลดเอ้าแตกเลยบิ๊กมัมแตกเฉยเลยนะผมแต่ยามาโตะเหลือเลือดนิดเดียวนะฮะให้เพื่อนเราจัดการแล้วกันนะผมแล้วก็ชาร์จนะครับผมโบโล ยัดหน้าโรเจอร์ไปนะผมแล้วก็ให้เพื่อนเราดึงต่อได้เลยนะดึงไปเลยครับผมเดี๋ยวผมกันโรเจอร์นี่เองมาโรเจอร์หมัดไม่มี stack ก็สู้ได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอยู่เจ็บนิดนึงคัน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 แต่ว่ายังได้อยู่แปลงร่างมังกรแล้วปล่อยเพลิงก่อนเลยว่าหลบ damage ครับอุ้ยมันปาดเลยว่ะไอ้นี่นี่ขนาดไม่มี stack นะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชาร์จเลยครับผมชาร์จแล้วดันโอเคก็จบไปเรียบร้อยผมสำหรับเกมที่สองโอ้โหแต้มหมื่นอีกแล้วนะฮะ
また来る頃には時代が少し動いてるかもな。
โอเคครับผมมาอยู่เกมสุดท้ายกันบ้างนะผมแต่รอบนี้เรามาคนเดียวนะผมไม่ได้มากับตี้แล้วนะฮะก็มาดูว่ามาเล่นคนเดียวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมสำหรับตัวละครไคโดโร่นะผมบอกเลยนะผมตัวละครตัวนี้ยังต้องพึ่งเพื่อนในการดึงธงอยู่นะผมถ้าไม่มีเพื่อนช่วยดึงธงเนี่ยก็อาจจะลำบากพอสมควรเลยนะผมเพราะเราอาจจะไปดึงธงเองไม่ไหวนะผมแค่เคลื่อนตัวก็ยากแล้วนะครับผมเนี่ยเติมเกจไว้ก่อนนะผมได้ buff เต็มแล้วนะผมเหมือนรอดู minimap ไปก่อนนะฮะถ้าเกิดว่าศัตรูจะมาบุกธงแบบตอนนี้เหมือนมีคนลงมาครับผมเป็น Shanks ซะด้วยอย่ามั่นใจในลด damage เกินไปผมเตือนไว้ก่อนเลยนั่นไงหายไปเลยบอกแล้วว่าต้อง dodge นะผมไม่ dodge ที่ตายเลยนะเติมเกมไว้ก่อนนะผมโอ้โหเมื่อกี้เหมือนจาบาเขาจะลงมาช่วยเรานะผมก็ถือว่าเป็นงานพอสมควรนะผมมีหมาเฝ้าให้นะผมโอเคเราเติมเกมไว้ก่อนฮะแล้วค่อยขึ้นไปเล่นธงกลางต่อนะผมโอ้โหมันมีคูมะด้วยนะผมคูมะเนี่ยเราต้องระวัง skill หนึ่งดีๆนะผมถ้าโดนส่งกลับบ้านเนี่ยบอกเลยว่าเสียเวลาจัดๆนะผมปล่อยระเบิดไปก่อนฮะธงกลางเราโดนบุ้มบัมบุ้มบัม ไงโอ้โหยังอยู่เฉยไม่แตกนะผมเป็นใครเนี่ยอ๋อเอสแบร์นะผมไม่ใช่สายวิ่งนะฮะได้เลยเอาแตกไปแล้วนะผมเราก็ดึงธงคืนแล้วกันนะผมสำหรับเอสแบร์นะผมถ้าเราจะกัน skill จากเขานะผมเราใช้ skill หนึ่งได้เลยนะผมเพราะมันสามารถผลักให้เขาออกนอกระยะ skill ได้นั่นเองนะฮะลมใต้เท้าที่มันดันค่อนข้างไกลอยู่นะผมดึงธงเลยเพื่อนดึงธงเลยอย่ามาโตะมันจะอะไรเราเอ้ยใจเย็นๆนะเจ๊ลูกสาวจะมาทำร้ายพ่อสุดที่รักได้ยังไงปล่อยไฟไปก่อนเลยบึ้ม โดนไหมไม่โดนโดนอยู่แต่ไม่แตกต้องต้องดันออกไปครับผมต้องดันออกไปกด skill หนึ่งแล้วดันเอาแตกเลยเป็นยังไงล่ะแพ้ทางใช่ไหมล่ะครับผมกดแค่ skill หนึ่งเนี่ยมันก็ดันตัวละครยามาโตะออกไปนอกธงแล้วนะผมถ้ามีเลือดหนึ่งเนี่ยคือบอกเลยว่าไม่ไหวนะฮะโอ้โหไม่มีคนเล่นด้วยโอ้โหโดดหนีลงไปข้างล่างเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่งไฟวอลไปช่วยนะผมเอาจะดึงธงอย่างนั้นเหรอปล่อยลูกไฟยักษ์ไปเลยครับผมบอมบัมโอ้โหแตกครับผมรุจิเอาแตกคู่เลยนะผมทั้งรุจิทั้งอุตะนะฮะแตกไม่เหลือโอเคน้องงูไปแล้วผมธงนี้ผมกันให้ฮะไปไปกันธงแรกแล้วผมเรา warp ธงลำบากครับผมขึ้นลงลำบากข้อขาไม่ค่อยดีนะฮะไคโดให้น้องเนี่ยยังเด็กๆอยู่นะผมยังหนุ่มยังแน่นนะผมเพราะฉะนั้นก็ warp ธงได้ดีกว่านะผมไปเล่นเลยฮะโอ้คุมะมาอีกแล้วว่ะเอสแมเราเปิดมังกรก่อนเลยชาร์จแล้วเล็งรอแล้วผมแล้วก็เป่าปูดแตกครับผมไม่ให้เล่นนะไม่ให้เล่นเดี๋ยวมันจะปวดเฮ้ยมีคนดึงธงเนียนๆไม่ยอมหรอกนะอย่ามาคิดว่าจะเนียนกับผมได้เดี๋ยวนะเราไม่ลงไปแล้วกันนะผมให้น้องงูเป็นคนกันแล้วกันนะผมน้องงูน่าจะ move ธงง่ายกว่าเราเยอะเลยนะผมเราเนี่ยแค่ธงเดียวก็เหนื่อยแล้วนะผมแล้วคอยส่ง skill ไปแล้วกันนะฮะมีใครจะขึ้นมาอีกไหมเหมือนจะมีเป็นอุตะเล่นด้วยกันหน่อยโอ้โหไปแล้วโดดลงไปแล้วครับผมวิ่งผ่านเราแต่ข้างหลังเข้าแปลงร่างมังกรรอรับเลยครับผมหมาโบโลเอาโอ้โหโดดลงไปเลยเหรอบ้าเอ๋ยเราปล่อยไฟไปก่อนครับผมมีคนกำลังดึงธงสองอยู่ครับผมระเบิดลงหัวนะจ๊ะอุตะหายครับผม โอ้โหพ่อกลับขึ้นมาใหม่อ้าวมาถึงก็คามุเลยใช่ไหมแต่ว่าผมไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกมาดิมามาเลยมาเลยแล้วก็เตรียมตัวแปลงร่างมังกรโบโลเบสโอ้โหจบไปก่อนนะผมก็จบไปที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมสุดท้ายนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน จง subscribe